ครับสวัสดีครับผมพบอีกแล้วกับช่องเต็มข้อสล็อตนะครับวันนี้เรามากับเกม หนูทองคำ หนูโชคลาภนั่นเองครับผมมาเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปกันเลย วันนี้มาสามหมื่นห้านะมากวาดซับสักหน่อย ไล่คอก่อนเบนห้าสิบค่อยไล่ขึ้นเรื่อยๆโอ้ยทัวร์อะไรมาดียัง อ่าโอเค เบนห้าสิบบาทเอ้ยวายมาเต็มหน้าเลย โอ้ยให้หกสิบบาทอะไรเนี่ย เอาแล้ว ช่วงกินแล้ว เกมนี้จะซื้อ free spin ไม่ได้นะครับผม เอ้ามาอีกแปดสิบ เอ้ยวายมาแต่ไม่มีตัวอะไรครับเนี่ยกินถั่วไปก่อน อ่ะผมจะเปิด auto เลยนะเอาที่สามสิบรอบก่อน bet ที่ห้าสิบ ไอ เอ้ยโซ่มาว่ะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหอะไรวะ เอ้ยมาแล้วรอบเนี้ยมาแล้วหนูแปลงร่างแล้ว โอ้ยไม่เป็นสองวะ ส้ม วิ่งเป็นทัวอีก เอ้ยนี่นี่สัตว์ไปเท่าไหร่สัตว์ไปเก้าร้อยแล้ว โอ้โหอะไรครับเนี่ย เฮ้ยมาอีกดิมาอีกดิ อืมเก็บไว้ก่อนเฮ้ย ก้อนโตเลยเหรอ พันหนึ่งนะครับเบ็ดห้าสิบบาทก้อนโตหนึ่งพัน เฮ้ยวายมาก่อนเอ้ยทัวร์ร้อยสิบอืมมาอีกร้อยห้าสิบ รู้เลย เดี๋ยวรู้จักไป ไล่คอแล้ว เบ็ดห้าร้อยเลยสามหมื่นห้าเบ็ดห้าร้อยเอาไปห้าสิบรอบ ดูดิจะเกิดว่าจะล่วง อืม หนูนำโชคอย่างนี้ ปีใหม่แล้วด้วยเฮงๆหน่อยดิ เอาลืมไปไม่ใช่ปีหนูนี่ว่ะ เอ้ย มาเท่าไหร่สามพันนั่นเอง โอเครู้เรื่อง ไอ้เอ้ยเอ้ยทัวร์ ห้าร้อยให้ทัวร์สามร้อยคุ้มไหมเนี่ย เฮ้ย เยื่อหนูจะนั่นอีก เอ้ย เออ ให้ขึ้นก่อน ไม่ขึ้นเอ้ยขึ้นหลังคาแล้วอุ้ยไม่ขึ้นหลังคาวะ อื จะแย่แล้วเนี่ยจะแย่แล้วเนี่ย โอ้โหเหลือสองหมื่นห้าเนี่ยมาสามหมื่นห้าเนี่ย มาอีกแล้วก้อนโตไปห้าร้อยหนึ่งหมื่นถ้วนโอเค รู้เรื่องเลย เบ็ดห้าร้อยนั้นเนี่ยเอ้ยมาอีกแล้วก้อนโตอีกแล้วไปอีกหนึ่งหมื่น อ่าสวัสดีปีใหม่กันเลย อ่า เอาหมดแล้ว อ่ะอ่ะเอาไปหนึ่งร้อยพอ ไล่ข้อเอาไปห้าสิบรอบ ดูนี่จะเป็นยังไงเฮ้ยขึ้นหลังคาแล้วอุ้ยไม่ขึ้น เฮ้ย ใจส้มอยู่ โอ้โหโอ้ยอะไรเนี่ยเท่าไหร่วะหนึ่งพันถ้วน อืมยังไงหนูเอ้ยขึ้นหลังคาบ้างดิ โอ้โหอยากกินแต่ถั่วเอ้ยขึ้นหลังคาแน่มาแล้วว่าแล้ว โอ้ยอะไรวะ โอ้โหแย่แล้ว โอ้โห โอ้โหได้ส้มแค่นี้ โอ้โหอะไรนี่ เอ้ยส้มมึงกินนอกก็ได้ขึ้นหลังคามึงเอาเยอะๆเลยดิ เอาแล้วล่วงแล้ว โอ้โหอยากกินส้มจัดเลย เอาส้มมาอย่างเดียวเลย เอา อือหือยังไม่กินอย่างอื่นแล้วเหรอ อังเปาไม่กินแล้วเหรอเฮ้ย บอลโตมาอีกแล้วเท่าไหร่เอ้ยสองพันถ้วนเบ็ดหนึ่งร้อยบาท รู้เรื่องเลยเฮ้ยกินถั่วแล้ว ไอ้วายมาอย่างงี้ไม่มีตัวเข้าได้ไงวะ เฮ้ยผมจะปั่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ เออ ถั่วอีกแล้ว อือหือร่วงเป็นตับเลย โอ้โหไม่ขึ้นหลังคาเลย เอ้ยหกร้อยได้อยู่ เฮ้ยจะเท่าทุนแล้ว ขึ้นหลังคาหน่อย เอ้ย สี่ร้อยตกใจเลย อือหือ อะไรเนี่ยชอบกินส้มเนี่ยเบ็ดร้อยเนี่ยเอา เบ็ดห้าร้อยสามสิบรอบไปก่อน เอ้ยเท่าทุนแล้วเนี่ย เอ้ย อะไรสามพันถ้วน อยากกินเยอะเกินไปแล้ว ขึ้นหลังคาหน่อยขึ้นหลังคาหน่อยเอ้ยขึ้นหลังคาแล้ว ไม่ไรวะไม่ขึ้นสักทีวะ ขึ้น อะไรครับเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย เบ็ดห้าร้อยเลยเนี่ย เก็บยังไม่ได้เลยสามสิบรอบ ขอขึ้นราคาสักทีดิเบ็ดห้าร้อยเนี่ย ไอ้โอ้โห เฮ้ย โอ้โหส้มอีกแล้ว โอ้โหวายอย่างเดียวเลย เบ็ดห้าร้อยนะเว้ย เอาเบ็ดละพันเลยโมโห เอ้า ปรับเบ็ดปั๊บมีโชคเลยสองหมื่น อ่ะคิดว่าจะแย่ตีกลับได้เลย เอ้ย ไม่ไปวะ โอ้โหส้มอีกแล้ว โอ้ยส้มอีกแล้วตัวอื่นบ้าง โอ้ยทัวร์เบลละพันให้ทัวร์หกร้อย บ้าไปแล้ว ขึ้นดิเออขึ้นมาเนี่ยแล้วเข้าด้วยนะ โอ้ยมันคนละทางเลย เอ้า โอ้โหเท่าไหร่วะ หมื่นห้า โอ้โหเบ็ดละพันให้หมื่นห้า คืนนี้เออรอบนี้จบพอละ อืม โอ้โหอะไรครับเนี่ยสี่พันเอง อ่ะ พอกันครับหนูไม่ให้เลยฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะแต่ก็ยังได้อยู่นะได้สี่หมื่นสี่มาสามหมื่นห้า ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมเพียงกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของผมนะครับ และที่สำคัญอยากรู้ว่าผมเล่นเกมเว็บไหนแค่ไหน ผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะไปจิ้มกันได้เลยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ